สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ
คำทำนายปี 2568 ซินแสภานุวัฒน์เตือน ปลายปีระวังสิ่งนี้ให้ดี สิ่งที่ต้องระวังความวุ่นวายทางการเมือง ผู้เชี่ยวชาญเตือนถึงระเบิดปืนไฟอาวุธ ที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน ซึ่งสื่อถึงความวุ่นวายทางการเมืองที่อาจจะนำไปสู่ความขัดแย้ง และการเสียเลือดเสียเนื้อ การรัฐประหารมีความเป็นไปได้ที่ทหารนั้นอาจจะเข้ามาควบคุมสถานการณ์เพื่อปกป้องประเทศ หรืออาจจะเกิดเหตุการณ์เสียเลือดเสียเนื้อจากความไม่ยอมรับของฝ่ายต่างๆ ปีมะเสงกับการฉกชิง ปีนี้เป็นปีมะเสง ซึ่งหมายถึงการถูกหักหลัง การฉกชิงผลประโยชน์ และอาจจะนำไปสู่การหักหลังกันเองในกลุ่มเครือญาติ ด้านคำทำนายด้านต่างๆ การเมือง ผู้เชี่ยวชาญทำนายว่านายกอุ๊งอิ๊งอาจจะไม่สามารถกลับมาดำรงตำแหน่งได้อีก และอาจจะต้องเดินทางออกนอกประเทศเหมือนกับนายกยิ่งลักษณ์ในอดีต และแนะนำให้พรรคเพื่อไทยย่อมถอยเพื่อหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่เลวร้ายกว่าเดิม การเผชิญหน้า ผู้เชี่ยวชาญเตือนว่า ในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมจะเป็นช่วงที่หนักที่สุด หากยังคงดื้อดึงอาจจะนำไปสู่ความวุ่นวายและการใช้กำลัง ดวงเมืองประเทศไทย ประเทศไทยก่อตั้งขึ้น ในปีพ.ศ. 2325 ซึ่งเป็นปีเสือและมีธาตุน้ำตามคำทำนายของโหราศาสตร์ไทย จะต้องการเสือหรือทหารมาดูแลบ้านเมืองและมังกรหรือสถาบันกษัตริย์เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อย ดวงเมืองด้านดีปี 2568 โหรฟองสนานจมรจันทร์ บทสรุปคำพูดจากวิดีโอของโหรฟองสนานจมรจันทร์เกี่ยวกับดวงเมืองสำหรับปี 2568 มีดังนี้ อายุของกรุงรัตนโกสินทร์ กรุงรัตนโกสินทร์มีอายุครบ 243 ปี และย่างเข้าสู่ปีที่ 244 ในวันที่ 21 เมษายน 2568 โหรฟองสนานเชื่อมั่นว่าประเทศไทยจะสามารถรอดพ้นจากวิกฤตการณ์ต่างๆได้เสมอ พระเสาร์ให้คุณตลอดปี 2568 ตลอดปี 2568 พระเสาร์จะให้คุณซึ่งหมายถึงการที่เมืองไทยนั้นจะได้รับบางสิ่งกลับคืนมาหลังจากที่ต้องเสียไป มีการยกตัวอย่างเช่น อดีตนักการเมืองที่เสียตำแหน่งไปแล้วได้กลับคืนมารวมถึงการเสียดินแดนในอดีตเพื่อให้ได้บางส่วนกลับมา ไตรมาสแรกของปี 2568 มกราถึงเมษายน ในช่วงต้นปีประเทศไทยมีโอกาสที่จะได้รับรางวัลระดับโลกหลายรางวัล เช่นการชนะการประกวดนางงาม หรือการแข่งขันโอลิมปิก ที่ไทยนั้นอาจจะได้ที่1ของอาเซียนในบางสาขา นอกจากนี้ยังมีความเป็นไปได้ที่จะได้รับรางวัลออสการ์จากภาพยนตร์เรื่องหลานม่าที่เข้ารอบไปแล้ว ปรากฏการณ์เชิงลบที่อาจจะเกิดขึ้น แม้จะมีข่าวดีเกิดขึ้น แต่ก็จะมีเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นเช่นกัน โดยเฉพาะภายในไตรมาสแรกของปี เช่นสถานการณ์ที่สื่อถึงความวุ่นวายหรือฝนตกขี้หมูไหล รวมถึงการหลอกลวงครั้งใหญ่ที่อาจจะผุดขึ้นเต็มเมือง แนวทางการรับมือและโครงการใหญ่ของประเทศ โหรฟองสนานแนะนำให้หลีกเลี่ยงการหาเรื่องหรือการรบกัน และการเน้นการสร้างมิตรเพื่อการค้าขายแทน นอกจากนี้ยังมีโอกาสที่จะเกิดโครงการใหญ่ๆที่เป็นพื้นฐานเศรษฐกิจของประเทศไทยในอนาคต โดยมีการยกตัวอย่างการก่อตั้งปตท.ในอดีตนั้น ซึ่งเกิดขึ้นจากวิกฤตน้ำมัน หมอปลายทำนายแรง นายกคนใหม่สูงใหญ่หล่อมาในลุคนักธุรกิจ วงการการเมืองสะเทือน เมื่อหมอปลายแพรกระซิบหมอดูตัวแม่แห่งยุค ออกมาเปิดคำทำนาย ล่าสุดผ่านทางรายการไทยรัฐทอล์กที่สัมภาษณ์ไว้เมื่อ 2 พฤษภาคม 68 ถึงอนาคตนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของประเทศไทย ลักษณะรูปร่างเป็นอย่างไร อาจจะมาจากการเลือกตั้งหรือข้อตกลงลับ บอกเลยว่างานนี้ไม่ได้มาเล่นๆ เพราะใบ้แซบจนคนดูนั้นขนลุก เมื่อถูกถามตรงๆว่าเห็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่หรือยัง หมอปลายไม่ลังเลก่อนจะปล่อยคำตอบว่าเป็นผู้ชายสูงใหญ่ หนุ่มลักษณะล่ำๆดูดี เป็นนักธุรกิจ มืออสังหาริมทรัพย์ บ้านโรงแรมเยอะมากค่ะ อายุประมาณ 40 ปลายๆ ไม่ใช่คุณธนาธร ไม่ใช่คุณทิมพิธาอย่างแน่นอน แถมยังใบ้แรงอีกว่า คนนี้อาจจะไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง แต่ดูเหมือนจะมีข้อตกลงบางอย่างที่ทำให้ขึ้นมาแทนได้ เมื่อถามว่าเกี่ยวข้องกับชื่อดังอย่างคุณอนุทินหรือเนวินหรือไม่ หมอปลายตอบชัดเจนว่ายังไม่เห็นค่ะ แต่ไม่ได้แปลว่าจะไม่ใช่ตลอดไป เพราะเกมการเมืองเปลี่ยนได้เสมอ แต่หากนายกรัฐมนตรี ไม่อยู่ครบเทอมครบสมัยหรือเกิดเหตุการณ์ท้องไม่ท้อง ซึ่งเป็นคำเปรียบเทียบหมายถึงการเปลี่ยนแปลงระหว่างสมัยการบริหารก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนายกก่อนกำหนดซึ่งบุคคลที่จะขึ้นมานั้นจะไม่ได้มาจากการเลือกตั้งโดยตรงแต่เป็นคนใกล้ชิดและมีอำนาจทางธุรกิจอย่างแท้จริงนอกจากนี้ยังมีการวิเคราะห์ว่าอำนาจทางการเมืองที่แท้จริงอาจไม่ใช่แค่นายกรัฐมนตรีเพราะกลุ่มอำนาจท้องถิ่นอย่างนายกอบจ.และอบต.ก็กุมอิทธิพลถึง 50-60% ซึ่งส่งผลต่อการเมืองระดับประเทศได้อย่างมีนัยสำคัญความคืบหน้าผ่าดวงทักษิณปี 2568 ขาขึ้นก่อนดวงถึงฆาตปี 2570 จากกรณีคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้รับการพักโทษและปล่อยตัวออกจากโรงพยาบาลตำรวจกลับไปบ้านจันทร์ส่องหล้าซึ่งยังคงเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์อย่างต่อเนื่องนั้น เมื่อ 20 กุมภาพันธ์ 2567 ซินแสเข่งผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทยวิเคราะห์ดวงชะตาของคุณทักษิณชินวัตรจากนี้โดยบอกว่าไทม์ไลน์ของทักษิณหลังจากที่ออกจากเรือนจำมาแล้วในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 ถือว่าเป็นดวงราชาฤกษ์แต่ในช่วงระหว่างรอบปีนี้เป็นช่วงจังหวะรอบอายุของทักษิณถึงแม้ว่าปีจะไม่ได้เกื้อหนุนไม่เสริมหรือไม่ได้ทำลายแต่รอบอายุเข้าเคราะห์นั้นก็ต้องเตือนระวังในเรื่องของความหงุดหงิดใจไม่สบายใจไม่ได้ดั่งใจที่คาดหวังมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้น มีเรื่องให้เดือดเนื้อร้อนใจมีเรื่องของความขัดแย้งเข้ามาเกี่ยวข้องและเตือนให้ระวังอาจจะถูกปองร้าย ช่วงจังหวะรอบอายุเข้าเคราะห์นั้นจะไปสิ้นสุดเดือนมีนาคม 2568 และหลังจากนั้นเป็นช่วงจังหวะขาขึ้นของคุณทักษิณชินวัตรอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นเพราะเส้นทางชีวิตในปี 2568 นั้นจะโดดเด่น ซินแสเข่งระบุอีกว่า แต่ก็ต้องเตือนว่าให้ระวังปี 2569 เป็นปีแห่งศัตรูที่มีความขัดแย้งเป็นศัตรูจะมีเรื่องคดีความที่ก่อให้เกิดขึ้นมาอีกอย่างต่อเนื่อง ปี 2570 เป็นปีที่ตกดวงชะตาถึงฆาตต้องแตกแยกพลัดพรากและตายจากเป็นปีปะทะกับดวงชะตาของคุณทักษิณชินวัตรเพราะฉะนั้นในปี 2570 ต้องระวังให้มากที่สุด การแก้ไขดวงชะตาของคุณทักษิณชินวัตร ดวงชะตาต้องมีชะตากรรมที่จะต้องถูกจองจำจากการกระทำของตนเอง หากไม่ผ่านการจองจำถือว่าไม่ได้ถูกปรับแก้ไขชีวิตออกจากชะตากรรม และประการที่2ต้องหลีกเลี่ยงไม่กระทำการสร้างปัญหา ไม่สร้างความแตกแยก หรือกระทำการให้เกิดความวุ่นวายเกิดขึ้น ถึงจะผ่านพ้นวิกฤต โชคชะตา ชีวิตถึงจะเปลี่ยนแปลง เป็นการแก้เคราะห์สะเดาะกรรม แก้ดวงชะตาของตนเองได้